สวัสดีค่ะ คุณพ่อชื่ออะไรคะ
สุทธิพงศ์ประสานพิมพ์ครับ
อ๋อคุณพ่อมาจากไหนคะ
ขอนแก่นครับ
แล้วคุณพ่อรู้จักที่นี่ได้ยังไงคะ
ก็ <coughs> ดูจากใน YouTube นะครับก็เลยสงสัยว่าเขามีอะไรกัน
อืม
ติดตามตลอด ก็ใหม่ๆก็ไม่เชื่อหรอก
ค่ะ
ก็นึกว่าเขาแสดงเองมั่งหรืออะไรมั่งไปตามเรื่อง
ค่ะ
แต่พอดูไปดูมา <coughs> เราก็ได้ฟังหลวงพ่อท่านเทศน์ประจำ
ค่ะ
โอ้ไม่ธรรมดา
อืม
ก็เลยจะหาโอกาส มาสนทนาธรรมกับท่านแหละหลักๆจริงๆก็คืออยากมาสนทนาธรรมกับท่าน
ค่ะ
แล้วก็ไม่ผิดหวัง
อ๋อ
ท่านให้โอกาสให้เวลาให้กรรมฐาน
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นผู้ที่โชคดีมากเป็นบุญมีบุญเยอะถึงได้มีโอกาสก็อยากแนะนำนะครับท่านใดที่สนใจเรื่องธรรมะ ยังไม่รู้จักตัวเองหาตัวเองไม่พบจะปฏิบัติยังไงอะไรยังไงก็ถือโอกาสมากราบ หลวงพ่อท่านท่านมีเมตตาสูงมากนะครับท่านจะสอนเรื่องภายที่สุดคือที่ผมประทับใจคือท่านให้กรรมฐานได้ละเอียดมากรู้จริตของเราว่าเราควรเป็นยังไงอะไรยังไงอันนี้ครับ
ค่ะแล้วทุกคนเขาจะบอกว่าธรรมะหลวงพ่อนี่เป็นธรรมะโดนใจก็เหมือนเรามีคำถามนี่เป็นหาอะไรอยู่ในใจแล้วเราไม่ต้องถามหลวงพ่อท่านจะเทศออกมาตรงหลวง
อืม อืม อืมอืม ถูกต้อง
พ่อรู้สึกไหมคะ
ถูกต้องและท่านไม่ใช่ว่า <coughs> จะเทศแบบ ทีเดียวท่านปูพื้นฐานให้เราก่อน
ค่ะ
เพราะบางทีคนเรามันก็อย่างว่านะมาจากหลายที่
ค่ะ
ผมก็ตะเวนไปหลายแห่งแล้วล่ะเรื่องปฏิบัติธรรมนะ
อืม
ท่านก็ คล้ายๆว่าท่านจะรู้ท่านก็พยายามชี้แจงให้เรารู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมารวมกันลงที่ตรงไหนนะฮะและท่านก็จะสรุปให้ว่า
ใช่
ขั้นตอนสุดท้ายเคล็ดลับสุดยอดมันคือตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยท่านจะชี้ให้เราเลยว่าให้ไปแกะให้ไปทำตรงนี้
อืม ค่ะ
อย่าไปหลงเช่นอย่าไปอยู่อย่าไปจมอยู่ใน อาจจะไปติดอยู่ในฌานอะไรอย่างเงี้ยนะฮะท่านบอกให้เดินปัญญาเดินยังไงท่านก็บอกพวกท่านนะฮะเนี่ยแหืละเป็นประทับใจมาทั้งอยากให้พวกเราที่สนใจในทางธรรม
อืม อ ม
ถ้ามีโอกาสนะครับ ก็ให้ถือโอกาสให้หาโอกาสมากราบท่านนะครับ มาสนทนาธรรม ท่านมีเมตตาสูงมากนะครับ
แล้วที่คุณพ่อเห็นคลิปครั้งแรกนี่คือ มันเด้งขึ้นมาใน YouTube หรือว่ามีคนแนะนำให้ดูคะ
ไอ้มันเด้งขึ้นมาเอง
อ๋อ
นะเด้งขึ้นมาเอง
ปกติคุณพ่อก็ติดตามธรรมะ
ก็ของแม่วันนั่นแหละ
ค่ะ
ชุดแม่วันท่านองค์ท่านเวทนั่นแหละที่ท่านลงมา
ค่ะ
ชุดนั้น
อืม
ก็เลยสงสัยก็เลยติดตามมาเรื่อยเลย
ปกติคุณพ่อก็ปฏิบัติธรรมอยู่แล้วเหรอคะ
เลยกลายเป็นแฟนคลับ ปฏิบัติอยู่แล้วครับ
คืออยู่ที่วัดหรือว่ามีสถานปฏิบัติธรรมเองคะ
ก็เขามีบ้านของตัวเองครับแต่ว่าชอบเพราะอายุมากแล้ว ก็ชอบไปที่โน่นที่นี่บ้างที่นี่บ้าง
อ๋อ ค่ะ
ก็ดีทุกที่เพียงแต่ว่า <coughs> เราจะต้องหาที่มันโดนจริตของเรา
อ๋อคือยัง ที่เหมือนที่พ่อพูดเมื่อกี้คือยังหาตัวตนตัวเองไม่เจอ
นะตัวเองยังไม่เจอนั่นแหละเหมาะสำหรับ
แล้วมาที่นี่เจอไหมคะ
เจอ
เจอแล้วใช่ไหมคะอ๋อสาธุค่ะ แล้วคุณพ่อจะอยู่ที่นี่กับเราปฏิบัติธรรมกับเรากี่วันคะ
ก็ตั้งใจมา5 วันก็คงจะอยู่5 วัน
ค่ะ
เพราะว่าได้วิชาแล้ว
แล้วที่ อ๋อได้แล้วโอ้โหสาธุคือมาตั้งแต่มานี้ได้สนทนาธรรมกับหลวงพ่อหรือยังคะ
ก็สนทนาตอนที่ท่านให้กรรมฐาน
อ๋อ
ยาวมาก
ใช่วันที่พ่อมาวันนั้นมีคนรับกรรมฐานหลายคนใช่ไหมคะ
ร่วม ไม่มีผมคนเดียว
อ๋อพ่อคนเดียวเหรอคะวันนั้นอ๋อ
ครับ รายละเอียดยิบเลย
ใช่ไหมโอ้
ละเอียดยิบนานมาก ละเอียด
ประมาณเกือบชั่วโมงนะพ่อเนาะ
นู่นนะครับนู่นนะครับยังว่าโอ้เป็นบุญเหลือเกินท่านเมตตาสูงมาก ไม่งั้นเราก็จะต้องหลงทาง
มันก็แปลกตรงที่คำพูดของหลวงพ่อทุกคำมันเป็นธรรมะหมดเลยนะพ่อ
ครับผมนะครับว่าหมด
เราสามารถฟังแล้วเอาไปใช้ได้ทุกคำที่ท่านพูดออกมา
ก็อยากแนะนำนะครับแฟนคลับที่ดูรายการของทางวัดเราพยายามดูที่องค์ท่านเวลาท่านพูดเทศน์นะ เทศทุกครั้ง สาระสูงมากตั้งใจฟังนะครับได้ธรรมะสูงมากเลยแต่ละวันแต่ละวันนะครับจะได้ประโยชน์มากเลย
แล้วกับกระแสที่เขากำลังโจมตีอยู่เดี๋ยวนี้คุณพ่อคิดว่าเป็นยังไงคะ
อ๋ออันนั้นก็ ถือก็สงสารเขาอยู่นะ เพราะเขาด่วนสรุปอ่ะจริงๆ คือดูแต่จากสื่อไงดูจากโน่นจากนี่ จริงๆแล้วมันต้องมาพิสูจน์สิเห็นจะยากเลย ก็มาเลยจริงไม่จริงก็มาเดินดูแบบผมเนี่ยมาดูมันคืออะไรใช่ไหมก็รู้แล้วไม่ต้องไปสร้างกรรมติดกรรมแบบเปล่า
มันติดกรรมแบบไม่รู้ตัวนะพ่อเนาะ
วูกรรมหนักด้วยนะครับ
กรรมหนักแก้ยาก
กรรมหนักด้วยกรรมหนักด้วย ฝากบอกพวกเราถ้ามีโอกาสนะครับ ถ้าสงสัยอะไรมาเลยอย่าไปกลัวเขาเปิดรับหมดนั่นแหละ สงสัยอะไรคุณก็ มาถามเลยนะฮะ เราไม่ได้ว่าต้องเชื่อนะไม่ใช่แต่คุณก็ต้องมีปัญญาของคุณเองนั่นแหละพอมาเจอแล้วคุณจะรู้เองนะครับ
แล้วช่วงนี้หลวงพ่อท่านดำริมีโครงการว่าอยากจะเผยแผ่ธรรมะออกไปนี่คุณพ่อพอกลับไปแล้วจะไปบอกต่อให้ทางบ้านทางภูมิลำเนาไหมคะ
ครับครับครับ ครับครับก็ตั้งใจว่าจะไปเผยแพร่นะครับจริงๆที่นี่เขามีจุดแข็งของเขาก็คือในเรื่องของการแก้กรรม
ค่ะ
ซึ่งพวกเราไม่รู้หรอกว่าพวกเราก็ ส่วนใหญ่มีชีวิตอยู่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะกรรมคิดว่าเป็นอย่างอื่นนะครับ ที่นี่เขามีจุดที่แข็งที่สุดก็คือการแก้กรรมรู้กรรมตัวเองมีการสื่อกรรมมีอะไรอันนี้ผมก็ไม่อยากจะ บรรยายมากอยากให้ท่านศึกษาจากในคลิป
ค่ะ
ดูได้หลายคลิปดูได้หลายคลิปดูหลายคลิปก็จะรู้เองว่าตัวเองมันไปอยู่ในจุดไหนในคลิปไหนต้องมีแน่นอน นะครับ
ทุกคนนะเหมือนพระพุทธเจ้าท่านสอนเนาะ
คุณต้องโดนแน่นอน
ทุกคนมีกรรมเป็นเผาเป็นของของตนเนาะเรามาเกิดกับพ่อกรรม
ครับครับ
ค่ะ แล้วคุณพ่อคิดว่าธรรมะของหลวงพ่อนี่คือธรรมะแท้เลยไหมคะ
ของแท้ไม่ต้องห่วงหรอก เพราะท่านก็บรรยายท่านก็บอกว่าครูบาอาจารย์ท่านเป็นใครและมายังไงนะครับ
ค่ะ
ท่านไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาเนาะ
ไม่ธรรมดาครับ
แต่พูดไปเดี๋ยวเขาก็หาว่าเรามโนอีก
พูดก็ไม่ดี ไม่ดี เดี๋ยวจะมาเชียร์กันเองไม่ได้คุณต้องมาเรียนรู้เองนะธรรมะต้องเรียนรู้ตัวเองนะครับ
ใช่ค่ะ
จะได้ แต่ถ้าไม่มีโอกาสมาก็ฝากอย่างที่ว่านั่นแหละดูในคลิปเวลาท่าน สอนในแต่ละวันแต่ละวันแต่ละวันจะเทศน์ให้ฟังอยู่ทุกวัน เทศนาทุกวันนะฮะประโยชน์มากเลย ครับ
แล้วคุณพ่อจะอยู่กับเรานี้อีกกี่วันคะ
นี่ไปได้3 วันแล้วอีก2 วันประมาณนั้นครับ
3 วันอ๋อ แล้วเรามีโครงการที่จะอบรมนี่ถ้าเผื่อว่าหลังจากคุณพ่อกลับบ้านไปแล้วถ้าหลวงพ่อ ดำริออกมาว่าจะมีช่วงไหนนี้คุณพ่อจะลงมาได้อีกไหมคะ
ก็จะพยายามครับ
จะพยายามเนาะเดี๋ยวยังไงจะติดต่อไปนะคะ
จะมาให้ได้ ครับผมครับผม
ค่ะขอบพระคุณมากนะคะขอให้คุณพ่อเจริญในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะสาธุค่ะ
จะได้ช่วยกัน ครับขอบคุณครับ สาธุสาธุสาธุครับ